ドラゴンボールレジェンズ。
じゃあ行ってみっか。
โอเค ยินดีต้อนรับสู่กลับมาเล่นอีกครั้ง ไม่ได้เล่นนานเกิน ครึ่งปีแล้วมั้งไม่ได้เล่นนานมากเลย
これが俺の
แต่ว่าผมหมายถึงไม่ได้ทำคลิปมานานเกิน ครึ่งปีก็ว่าได้ แต่ว่า
これが俺の
ช่วงนี้เล่นอยู่ แต่ว่าไม่ได้สุ่มทุกตัวละครเหมือนมาก่อน โอเค วันนี้จะมาเล่นตัวละครล่าสุด ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำคลิปอันยาวนานใน YouTube มานานเกินครึ่งปีก็ว่าได้ โอเค มาจะลองเล่นสักตาดู เอ่อ มาดูซิว่า จะชนะสักตาได้หรือไม่ ด้วยไม่สิสิ ด้วยมีตัวละครล่าสุด คือ เบจิต้ามินิขั้นสาม อ๋อ เอาเรื่องอยู่นะ ต้องขออภัยอีกครั้งที่ เอาจริงๆคือไม่ได้ทำคลิป นานเกินครึ่งปีก็ว่าได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็เล่นอยู่ แต่ว่าไม่ได้สุ่มตัวละครทุกๆตัวเหมือนสมัยก่อน ขอย้ำอีกครั้ง งั้นก็เอ่อ ก็ได้เอ้า มันมีตัวละครบางตัวที่ผมยังไม่ยังไม่ได้สุ่ม ภาค จี ที แต่ว่าภาคไดมะพยายามจะสุ่มนะ แต่ว่ามีงบเท่านี้ก็เลยสุ่มไม่ได้ บางตัว โอเค
待たせたな。俺をがっかりさせるなよ。
เอาว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เล่นแบบมือใหม่ ไม่ หืม
これ。
อะไรกันขนาดนี้
僕が守る。
แพ้อย่างราบคาบเลย
もらった。まだまだこんなものじゃないぞ。邪魔だ。ちだ、どうすなら。おりゃ。
เอาเรื่องอยู่นะ
今だ。
เอาเรื่องอยู่นะ ตาแรกก็ drop ไปเลยอ่ะ หรือว่าเป็นดวงไม่ดีวะ ไม่แน่ใจวะ
無駄だ。もらった。
เสร็จละ
まだまだこんなものじゃないぞ。ここまでだ。あ、ね、あ、ね。
最後に勝つ。
แพ้จนได้ อ่าอาจจะว่ากันขออีกสักตาหนึ่ง เดี๋ยวเขาเล่นเล่นอีเวนต์เสร็จแล้วก็จบคลิปไปก่อน เดี๋ยวเขาเข้าไว้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวเล่นตานี้ก่อน ขออีกสักตาหนึ่ง ถ้าแพ้หรือชนะ ก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงล่ะ แต่แล้วก็ ต่อไปเป็นอีเวนต์ จะลองเล่นสัก สักอีเวนต์ดูแล้วกัน สักหนึ่งกิจกรรม เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาอะไรก่อนดีนะ ไม่อ่ะ อืม เอาเอาก่อนก็ได้ น่าน่าเสียดาย ผมมีดาวไม่ถึงเกี่ยวกับโกคูไดมะ โกคูซูเปอร์ไซยาอะไรสิ โกคูซูเปอร์ไซยาขั้นหนึ่ง ไม่มีเซนไคเลย
俺と勝負しろ。
ดาวผมไม่ถึง ต้องขออภัยด้วย ผมต้องขอโทษด้วยที่ทำดาวไม่ถึงเจ็ดดาว เกี่ยวกับโกคูไดมะ โกคูนี่แหละ นี่ นี่
ほら、本気で行くぞ。
เอาเรื่องแหละ เอาเรื่องนะ เนี่ยเซนไคก็ไม่มีแบบนี้แหละ ก็เลยลำบาก
これならどうだ。
เดนเด้ ทำไมอ่ะ
カメハメ。
อือหือ
お前の相手はおよ。おお。
เจอไงปืนใหญ่กาลิก ปืนใหญ่กาลิก
これ以上は許さねえ。
ปืนใหญ่กาลิกล้อเล่นล้อเล่น ปืนใหญ่กาลิกอ๋อ
俺が相手だぜ。よっ、ありゃ、行け。なんだよ、そんなのもありか。ほっ、ほだ、へえ、そうだ、で、ハメハメ。
กำ
よっ。
カカロット、引っ込んでろ。
มา
ここからが本番だ。まだだ。俺の敵ではなかったな。
เท่ระเบิดท่าไม่ตายของเบจิต้าร่างเด็ก ก็ว่าร่างเด็ก มาจากซีรีส์เดอะก็บอลไดมะ อันนั้นแหละเอ่อ มาดู
これが俺の全力だ！
มาสู้มาดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้าง เอ่อโหมด Legends Limited มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก เออ ให้ตายเถอะ เดี๋ยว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 ลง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  อืม อืมงบไม่มีเยอะอ่ะชิบหายอ่ะ นั่นสิ อือหือ <sighs> เซ็งอ่ะ เดี๋ยวเก็บของรางวัลก่อน ให้ตายเถอะ อืม อีเวนต์อะ อืม ลองดูสักตาหน่อย อะไรวะ อีเวนต์อะไรวะ Co-op Lobby เหรอ โอเค มา ชื่ออะไรเลย Cloud X ใครชื่อ Cloud X เป็นชื่อ user เหรอ
思い知らせてやる。
เอาเรื่องเหรอ
俺と勝負しろ。
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ อือฮึ
さっきまでの威勢はどう？
โอเค อืม นี่ก็ได้อยู่นะ อืม หาของอยู่แป๊บนึง อือฮึ โอเค ขออีกมีกี่ตาแล้วกัน มาดูซิว่าจะแพ้หรือชนะ เดี๋ยวขอสักครู่แป๊บนึง เวรกรรม ปกติเล่นต้องใส่หูฟังด้วยว่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ เสียงหลานเสียงหลานหลานของผมอยู่ข้างห้อง ก็มีคนดูแลอยู่ เอ่อโอเค โอเค ลืมให้ตายเถอะสมองเบลอเบลอหมดแล้ว ฮ่า ไอตัวนี้ไหม ผมสุ่มไม่ได้ ถ้าใครดู story ไอจีผม เมื่อเปิดตัว ล่าสุด เซ็งมากเลย ถ้าจะดวงไม่ดี หรือเปล่าไม่รู้ สุ่มไม่ได้ บางตัวก็สุ่มไม่ได้ไอ้โกคูก็สุ่มไม่ได้เหมือนโกคู เอ่อ เอ่อตัวละครข้างบนเนี่ยหมดเนี่ย ผมสุ่มไม่ได้เลย ผมก็เลยท้อช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ทำคลิป ท้อคิดคิด ช่างเถอะเป็นเรื่องอดีตโอเคมาเลย
さあ始めるぞ。
思いっきりやろうぜ。
มาเลย เดี๋ยวรอเจอท่าปืนใหญ่กาลิกนะ มาเลยมาเลย กดผิดเป็นกรรม แต่แต่ว่าเบจิต้าร่างนี้ทรงผมคล้ายๆโซนิกอยู่นะเอาจริงๆ เวรกรรม อืม
カカロット、引っ込んでろ。
อะไรจะขนาดนี้เนี่ย เรียกว่าซูเปอร์เซียโฟดรอปไปไกลเลย
君は邪魔だ。ちだ、嘘なろ。おりゃ、もらった。まだまだこんなものじゃないぞ。どうした、本気でやれよ。
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ มาสิโกฮังซูเปอร์เซียทู
おりゃ、
มาเลย
ここまでだ。ああ、ねあね
เอา
もらった。
มาเลย เอาเรื่องนะ อืม
遅いぞ。パン下がってろ。おりゃ、ふっ。無駄だ。
จะเอ๋
次は俺。
มาแล้วโกจิต้า ซูเปอร์ไซย่า มาเจอ อะไรวะท่าอะไรวะก็ลืม อ่ามันคืออะไรวะ ช่างเถอะ เอาแล้วโกโรแล้วนะ โอ้โกวังโกดด้วย เนี่ยเจอแล้วไง
お父さん。バイ。わ。そんな。お父
เอาเรื่องอยู่นะ
さん。任せろ。
ไม่ไม่ทันอ่ะ ผมยังมือใหม่อยู่ ให้ตายเถอะ อือหือ เรียบร้อย ยังเล่นอยู่นะ ยังเล่นอยู่นะ คือธรรมท่าเลยวะ หืมเจอลิสลิสซิ่งลัด ลิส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 ซิ่งลัชละกัน โอ้โห
終わりにしてやる。
เนี่ย
をつけてやるぞ。
อ้าตายตายตายชิบหายแล้ว บอกแล้วอย่าห้าว อย่าห้าวอย่าห้าว ตอนเป็นตัวละครเจ้านั่นอีไฟ ทำไมอ่ะ ตายชิบหายแล้ว ชิบหายอ้าวเชี่ย อุ้ย โอ้ย โธ่ ไม่ออมมือเลยแฮะ เออ เวรกรรม เวรอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีอ่ะเออเอาจริงๆเออ จากนี้ผมจะพยายามทำคลิปถ้าผมพูดโม้เมื่อไหร่ใครก็ได้เลิกติดตามผมเลยเออถ้าผมพูดโกหกเมื่อไหร่เออ รอดูเลยจากคลิปนี้เป็นต้นไป ใครที่รับชมต้องขอบคุณมากๆเลยโอเคตานี้เป็นตาสุดท้ายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปโอเค จากนี้ ตาสุดท้ายดูซิว่าจะแพ้หรือจะชนะ อื้อหือตัวนี้ ไม่มีว่ะ ตรงนี้ไม่มีเลยที่เหลือ สบายมีหมดแล้วอ่า เอายังไงทีนี้ เอ้าแบบเดิมก็ได้อะแบบเดิม อีกไม่กี่เดือนก็ anniversary เกี่ยวกับเกมนี้เจ็ดปี ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เจ็ดแปดแล้วมั้งไม่ใช่แปดแปดแล้วฉลองครบรอบแปดปีปีนี้ของ Dragon Ball Legends ผมจะทำคลิปนี้ด้วยเหมือนกัน โอเค เตรียมตัวตาสุดท้าย
いつでもかかってこい。
มา มาเลย มาเลย มาเลย
任せときよ。
หืมเอาเรื่องนะ ต่อมือก็ได้กูพูดได้ไหม
ベジータさん、うわっ。
โอ้เอาเรื่องนะ
任せろ。
เฮ้ย เก่งนะ
死んでろ。
เก่งอยู่นะ เฮ้ย หืมท้ายไม่ตายแล้วไง
もう終わりだ。
เน็ตช้าโทษทีเน็ตช้า
ダメだ。
พลังคลื่นเตาสิบเท่า เอาเออกดไม่ทันนะตายตายตายนี่นะมือใหม่แบบนี้แหละ
でもない。貴様を倒すものだ。ベジータ、これ。
แพ้ราบคาบครับท่านผู้ชม อือหือ
僕がやる。オラの出番か。
オラの勝ちだ。
แพ้ เรียบร้อย โอเคเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันคลิปต่อไป ก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอกตัวละครล่าสุดของระดับเบจิต้ามินิ ซูเปอร์เซ่ขั้นสาม ใช่ไหมล่ะเออ โคตรเท่ดูสิอลังการ อลังการซ่าไม่ใช่ไม่ใช่สิเอ่อ ไปถึงท่าต่อสู้แต่ละท่าของพี่แก ขอบอกเลยว่า บรรยายไม่ถูกอ่ะเอาจริงเออ โอเค เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย เอออุ๊ย นิ้วจุ่มตา
これが俺の
ให้ตายเถอะ
全力だ。